สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีละกา ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ กับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในช่วงเวลานี้นะสิ่งแรกที่ผู้จัดมองเห็นในเรื่องของการตัดสินใจ การที่คุณจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อการที่คุณจะไปร่วมงานกับใคร ร่วมชีวิตกับใครนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ หน้าไพ่เนี่ย เขาอยากจะเตือนให้คุณเนี่ยจะต้องมีสติ หรืออย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดสินใจ หรือเอ่อ เปิดตัว กับใครในความสัมพันธ์ คนนี้ทั้งทั้งที่คุณเนี่ย ยังไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาเลยนะ เพราะว่าเอ่อพลังงานของไพ่เนี่ยที่เป็นเอ่อไพ่แปดไม้เท้า ก็เป็นตัวแทนของ การเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนข้ามน้ำข้ามทะเล แล้วก็ไพ่ The World ก็เช่นเดียวกันคนที่คุณคบหา บางทีสำหรับบางคนนะก็อาจจะเป็นตัวแทนของชาวต่างชาติต่างชาติต่างภาษา นะความแตกต่างที่มี ฉะนั้นหนึ่งบางทีเราอาจจะเข้ากับเขาไม่ได้นะมันมีหลายอย่างที่เข้ากันไม่ได้ สอง มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ เราเนี่ยอาจจะถูกปิดหูปิดตาจากใครบางคนที่พยายามสร้างภาพนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่แปดดาบ บวกกับพลังงานของไพ่คิงถือดาบที่เป็นไพ่กลับหัวนะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นตัวแทนของเจ้าของเจ้านายคนที่คุณ เกี่ยวข้องด้วยในเรื่อง สายงานการที่ใครบางคนเข้ามาชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นร่วมงานหรืออาจจะเป็นตัวแทน ของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่คุณคบหาดูใจอยู่ แต่ทีนี้พลังงานของไพ่ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่า มันอาจจะมีแผนการเจตนาความคิดอะไรบางอย่าง หรือตัวตนที่เขาพยายามสร้างภาพเนี่ย เอ่อ มันอาจจะ มีบางสิ่งที่เขา ซ่อนด้านมืดของเขาเนี่ยไม่ให้คุณได้เห็นเนาะ ในเรื่องของเจตนาธาตุแท้ที่อย่างบางทีเนี่ย เขามองเห็นเราเป็นเหยื่อนะเพราะว่าไพ่สามเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ในอนาคตเป็นไพ่ keyword ที่เชื่อมโยงความหมายของหน้าไพ่ทั้งหมดให้เราได้รู้ว่า คุณจะต้องระวังใครบางคนที่เป็นพวกประเภทมือถือสากปากถือศีลนะเป็นพวกสร้างภาพ ไม่จริงใจแล้วเป็นพวกประเภทมองหาเหยื่อใช้อำนาจหน้าที่ ภาพพจน์แล้วก็ความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยนะ มาหลอกลวงให้คนเนี่ยหลงไหลคอยตาม ให้คนคนนั้นเนี่ยมาติดกับดักในความสัมพันธ์นะ ไพ่สามเหรียญเนี่ยถ้าเป็นไพ่หน้าตรงเนี่ยหมายความว่าการที่คุณจะได้รับช่วยความช่วยเหลือจากใครบางคน ที่ มีความเป็นมืออาชีพ หรือเป็นคนที่จิตใจดีนะแต่ทีนี้เขา ขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่าคนเหล่านี้เขาอาจจะใช้หน้าที่ของเขาเนี่ย ในการหากินนะ ในการที่ จะใช้มันเป็นเหยื่อล่อให้คนมาลงทุนร่วมหุ้นให้คนมาติดกับดักนะ แล้วก็อย่างพลังงานของไพ่สามถ้วยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณคบหากับคน เอ่อทางสื่อออนไลน์นะคนที่เป็นแบบรักทางไกลหรืออะไรก็ตาม พอผู้จัดเห็นไพ่สามถ้วยที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัวอันนี้บอกให้เราได้รู้ว่า คนคนนี้เป็นพวกประเภทมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เขาเนี่ยอาจจะคบใครหลายคนในเวลาเดียวกัน แล้วก็เป็นประเภทเห็นแก่ตัว ฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะต้องระวังว่า คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนในลักษณะนี้นะ ที่ บางทีอ่ะถ้าผู้จัดพูดมาคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ จนกว่าที่คุณจะได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้นะได้ไปร่วมงานกับคนคนนี้คุณถึงจะได้รู้คุณถึงจะได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขานะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสได้ศึกษาดูใจแล้วเราตัดสินใจไปร่วมงานร่วมชีวิตกับเขามันเป็นยังไง ก็เป็นตัวแทนของไพ่แปดถ้วยไพ่แปดดาบ ที่ใครบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าอ้าวตกกระไดพลอยโจร เลยตามเลยพอไปถึงแล้วทำไงอ่ะ เราก็ ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบ จะไปไหนทำอะไรก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาบ้านเขาก็ไม่ได้รถก็ขับไม่เป็นนะแล้วก็เราก็ยังต้อง พึ่งพาอาศัยเขาอีกเนี่ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์บังคับให้เราต้อง อยู่ยืนอยู่ตรงเนี้ยปิดหูปิดตาตัวเอง นะมือก็ถูกมัดไว้เหมือนกับว่า จะทำอะไรก็ทำไม่ได้จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรก็ไม่ได้จะสู้รบตบมืออะไรก็ไม่ได้เพราะว่า เราเนี่ยเสียเปรียบแล้วก็เสียรู้เขาแล้วแล้วแถม ถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเรียกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ มองไม่เห็นการเติบโต มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับน้ำที่มันอยู่รอบตัวเห็นไหมมันเหมือนมันเน่าขังอ่ะมันไม่มีทางออกไม่มีทางระบาย มันก็มีแต่ เอ่อ ความที่คุณ จะเป็นทุกข์ ใจนะแล้วก็มองไม่เห็นการเติบโต แล้วกลายเป็นว่าคุณก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยปิดหูปิดตาตัวเองนะทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเค เพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดหนึ่งเพื่อรอโอกาสที่จะได้หลุดพ้นออกจากตรงนี้ แล้วไพ่แปดถ้วยเนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ต่อให้คุณพยายามยอมรับปรับตัวทำใจแล้วนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The World แล้วก็ไพ่ แปดถ้วย คุณก็ยังแบบว่าไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้ หรือเปลี่ยนใจคนคนนี้ให้เขามาเห็นใจคุณ ให้เขามาเห็นคุณค่าในตัวคุณกับความรักความดีความอดทนของคุณเนี่ย มันใช่ไม่ได้ในเหตุการณ์นี้แล้วมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ว่าใครบางคนเนี่ยก็ต้องหันหลัง ให้กับ สิ่งที่เขาได้พยายามนะเหมือนกับว่าต้องยอมรับทำใจแล้วก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรม ผู้จัดไม่อยากให้คุณน่ะ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้น หรือการที่คุณไปร่วมชีวิตอะไรกับใครก็ตาม อย่างที่บอกเนาะว่า เขาเนี่ยอาจจะคบใครหลายคนในเวลาเดียวกันถึงแม้ว่าเขาเลือกคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ บางทีคุณอาจจะคิดว่า คุณโชคดีก็ได้เขาเลือกคุณ แต่ผู้จัดกลัวว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยเขาก็เลือกเขา เขาสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณหรือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เขาเลือกคนที่แบบว่าหัวอ่อนเขาเลือกคนที่แบบว่าควบคุมได้ง่ายๆนะคนที่ไม่มีปากไม่มีเสียงนะไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆเพื่อที่ว่าเขาจะได้ใช้ชีวิตของเขาได้ง่ายๆหรือบางทีเอาคุณไปเนี่ยเอาคุณไปเป็นทาสรับใช้ด้วยซ้ำถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ยังแบบไปหลั่นล้ากับคนนู้นคนนี้ คุณถามผู้จัดถามคุณว่ามันมีจริงไหมไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยนะ ที่เราได้ยิน จากคนอื่นที่เขามีปัญหากัน ผู้จัดไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ย เกิดขึ้นกับคุณนะ ผู้จัดอยากจะแนะนำให้คุณนะไปยกช้างอธิษฐาน นะแล้วก็กด เข้าไปใน Google หาวัดบางพลีใหญ่กลางที่จังหวัดสมุทรปราการ ดูว่าคุณไปแล้วจะดีไหมนะ เคุณจะ ประสบความสำเร็จหรือเปล่า การยกช้างอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยยืนยันการตัดสินใจของคุณนอกเหนือจากการดูไพ่แล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัด ทำเป็นประจำกับ เรื่องที่สำคัญสำคัญเรื่องที่ ต้องการตัดสินใจนะ บางทีผู้จัด ดูความหมายจากหน้าไพ่แล้วแต่ผู้จัดก็ยังอยากจะ มั่นใจเนาะกับสิ่งที่ไพ่บอกเราอะมันถูกต้องตามนั้นไหมผู้จัดก็ไปยกช้างอธิษฐาน เพื่อเป็นการ confirm เพื่อเป็นการยืนยันนะคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนที่เบื้องบนเนี่ย ท่านต้องการสื่อสารกับคุณแล้วก็ท่านต้องการที่จะปกป้องดูแลคุณนะไม่ให้คุณเนี่ยตกเป็นเหยื่อของใครอันนี้ก็คือเจตนาของไพ่ทาโร่ แล้วก็เจตนาของผู้จัดเลยที่ตั้งใจทำผลงานอันนี้ด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ว่าอยากจะไปทำลายความฝันของความหวังของคุณเพราะผู้จัดมองเห็นแหละมันเหมือนเป็นโอกาสที่ดีๆเข้ามาแต่เป็นไงอ่ะมันมีไพ่หลายใบที่ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวแล้วคุณดูจากหน้าไพ่ดิอย่างไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยเขาก็บอกให้คุณเนี่ยหยุดเอาไว้ก่อน นะอย่าเพิ่งใจร้อนต้องศึกษาคนคนนี้ให้ดี ต่อให้คุณจะไม่เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน คนคนนี้คุณก็ต้องดูเขานะว่าเขาเป็นคนยังไงจุดอ่อนข้อเสียเขามีอะไรบ้าง ดูว่าเราเนี่ยเข้ากันได้ไหม เพราะว่าพลังงานของไพ่แปดไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะถูกควบคุมนะไม่ได้รับความเท่าเทียม แล้วก็เอ่อเป็นสถานการณ์ที่ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคนเนี่ย ที่จะต้องถูกลำเลิกบุญคุณอยู่เสมอ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้จากหน้าไพ่ของไพ่ใบนี้ที่เป็นความหมายที่เป็นพลังงานในด้านลบของไพ่ใบนี้แล้วพอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ คิงถือดาบที่ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวไอ้ความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเนี่ยมองหาเหยื่อในความสัมพันธ์เอาคนคนนั้นมา เอ่อควบคุม แล้วก็มา ทำให้ ตัวเองเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ฉะนั้นในเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะมีใครบางคนเนี่ย ที่จะถูกหลอกถูกโกงแล้วก็เสียเปรียบ ในเหตุการณ์นี้ก็อย่างที่บอกเนาะ ผู้จัดไม่อยากให้เป็นคุณนะก็ขอให้คุณน่ะโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วช่วงเวลาเนี้ย <coughs> ไม่ว่าจะเป็น การร่วมงานกับใครก็ตาม การอยู่ร่วมกันกับใครในความสัมพันธ์เนี้ย พอมันเป็นพลังงานของไพ่ The World ที่เป็นไพ่กลับหัว ผู้จัดก็มองเห็นแล้วแหละว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย อยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ นะรู้ตัวเองเนี่ย ว่า ถูกหลอกถูกโกงถูกให้ความหวังนะหรืออาจจะเป็นเจ้าของเจ้านายการทำงานร่วมกับใครไอ้กฎระเบียบที่มันไม่เท่าเทียมการถูกเลือกปฏิบัตินะอยู่ กับเพื่อนร่วมงานอยู่ท่ามกลางของคนที่ไม่จริงใจนั่นก็เป็น พลังงานของไพ่สามถ้วยที่เป็นไพ่กลับหัวนะมันไม่มีความเป็นทีมเวิร์กมีในเรื่องของการอิจฉาริษยาทำตัวเป็นคู่แข่งแต่เป็นไง คุณก็ต้องอดทนนะ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะไปต้องเอ่อเผชิญหน้ามีปากเสียงกับเขาหรือเรียกร้องความเห็นใจหรือไปอธิบายแก้ตัวอะไรกับคนพวกนี้คุณไปเปลี่ยนความเชื่อเขาไม่ได้เขาเป็นกันแบบนี้นะสิ่งที่คุณทำได้ในช่วงเวลานี้ก็คือต้องอดทนนั่นก็คือพลังงานของไพ่แปดดาบ คุณจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็ตามการอยู่กับใคร ที่ผู้จัดได้อธิบายให้คุณได้มองเห็นภาพคุณจะไปคาดหวังพึ่งพาเขาไม่ได้มีอยู่อย่างเดียวเลยคือคุณจะต้อง เอ่อรู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรคุณมีเป้าหมายอะไรแล้วช่วงเวลานี้อยากให้คุณไปเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ยืนได้ด้วยตัวเองเพื่อให้คุณได้มีทางเลือกมากขึ้นเพื่อให้คุณเนี่ย ได้ออกจากตรงเนี้ยนะแล้วเราจะบอกว่าเราเนี่ยถูกมัดมือมัดเท้าเอ่อปิดหูปิดตาไม่มีใครช่วยเหลือ เรานี่แหละต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเพราะถ้าเกิดว่าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ เหมือนกับว่า กลัวเสียหน้าถ้าเกิดว่าออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วเราไปไม่รอดหรืออะไรก็ตามนะ ช่วงเวลาเนี้ยเราต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองออกไปเรียนรู้วิชาชีพออกไปเปิดตัว อย่า ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นไปตามเวรกรรมแล้วก็ปล่อยให้ใครบางคนเนี่ยที่แบบว่าปฏิบัติกับเราอย่างใจร้ายเนี่ยควบคุมคุณอยู่อย่างเงี้ยโดยที่ว่าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง ฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะวนลูปแบบนี้เขาก็ควบคุมคุมคุณได้ง่ายตัวคุณเองก็กลัว กลัวว่าจะไม่มีใครนะกลัวจะไม่มีที่อยู่อาศัยกลัวที่จะไม่มีความสัมพันธ์ ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ผู้จัดได้อธิบายให้คุณได้มองเห็นภาพได้มองเห็นถึงสถานะของตัวคุณเองที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ